โอเคก็กล่าวกราบสวัสดีด้วยนะครับผม ผม stream ช่องทาง TikTok Live Studio นะครับผม ข้อสงสัยเขาที่ผมเห็นนะฮะตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะฮะดูเวลาข้างล่างนะครับผม วันที่ 18 เดือน 6 วันอังคารนะฮะผม วันอังคารวันที่ 18 เดือน 6 2567 นะครับผมเริ่มไลฟ์ได้เนี่ย ยอดผมยังไม่ถึงพันเนาะ แล้วผมก็มา พอ login เนี่ยมันก็ขึ้นมาแจ้งเตือนเลยว่าให้ test ประมาณ 14 วัน ซึ่ง วันนี้ มันใกล้หมดสิทธิ์แล้ว นะครับผม แล้วของผมเนี่ยก็จะมีแบบนี้ นะครับผม สิทธิ์เข้าถึง Live Studio นะครับผม อันนี้ผมผ่านแล้ว แล้วก็อันนี้สิทธิ์ไลฟ์นะครับผมเงื่อนไขนะถูกแล้วอันนี้ แล้วก็มีบัญชี ถูกแล้วนะฮะ คนกดติดตามเนี่ย ก็เลยแล้วด้วยตอนนี้นะหมายถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ ผมก็ทำไปแล้วนะฮะตรงนี้ก็ สิทธิ์เข้าถึง Live Studio ฮะไม่เนี่ยแบบเนี้ยผมก็ถูกไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกให้อันนี้ผมก็รอดูนะครับผม รอดูวันที่ มันหมดอายุจะต่อให้เป็น180วันไหมนะฮะตอนนี้เหลือ1วันนะครับผม วันที่เริ่มไลฟ์นะฮะเห็นไหมฮะมันจะขึ้นบอกอยู่ โอเคเตรียมนี้เลยตามนี้เลยนะผม <coughs> อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้คันคอ โอเคก็คือ ผมได้รับสิทธิ์มาแล้ว2อันนะฮะก็มีทีมด้วยแล้วก็มีนั่นด้วยนะฮะ อันนี้ รับมาแล้วนะผมแล้วก็ทีมอันนี้รับแล้วผมรู้สึกว่าเกือบจะไปถึงนี่แหละ ประมาณเนี้ยประมาณตรงที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยประมาณนี้แต่ยังไม่ถึงปลดล็อก แต่ว่าตอนเนี้ย มันขึ้นว่าแต้มผม0นะครับ แล้วก็อันเนี้ย มันเปลี่ยน มันขึ้นว่า26วัน6ชั่วโมง อันนี้ผมไม่เข้าใจ เสร็จแล้วข้อที่ไม่เข้าใจใหญ่เลยก็คือ3ข้อล่าง นะฮะ ไลค์เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยคนต้องคอมเมนต์ผมหรือผมต้องไปคอมเมนต์คนอื่นด้วยนะฮะ ไอ้ส่วนอันนี้ใช้โพสต์เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะที่เขาเขียนมาเนี่ยแบบเนี้ย คือซึ่งผมทำไปแล้วแต่มันไม่ขึ้น ผมก็ไม่เข้าใจว่าต้องลงรูปหรือเปล่า นะฮะลงรูปลงคลิปอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ หน้า TikTok ปกติทั่วไปนะครับผมที่ต้องลง แล้วก็อันเนี้ย นะฮะผมก็น่าจะเป็นระหว่างกัน คือคนเข้ามาชมเยอะ เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ไลฟ์เนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่เพราะว่ายังเพิ่งเริ่ม นะฮะ ก็เลยตั้งไลฟ์แบบนี้ผมจะไลฟ์ช่วงประมาณสัก9 โมงถึงเที่ยง เกือบทุกๆวันที่ผ่านมาแล้วก็ มีแจมกับเพื่อนประมาณ2 ทุ่มครึ่งถึงประมาณ4 ทุ่มผมก็ลงประมาณนี้ โอเค งั้นก็ฝากรบกวนด้วยนะครับถ้าใครรู้คำตอบตรงนี้ก็ มาตอบได้ใต้โพสต์นะครับผมใต้คลิปนี้ แล้วก็มีอะไรแนะนำก็ช่วยเขียนมันนิดนึงนะฮะผมไม่เข้าใจจริงๆ โอเคยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมอันนี้คือข้อสงสัยจริงๆนะฮะ อาจจะรู้เรื่องบ้างหรือไม่รู้เรื่องบ้างก็ ขอโทษด้วยนะครับเสียงไม่ค่อยดีวันนี้ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมสวัสดีครับ